สักครู่เนี่ยเพิ่งเอาออกมา เจอเขาตั้งแต่บ่ายสาม เพิ่งเอาออกมาได้เมื่อสักครู่นี้ เขา ห่างจากเราอยู่ประมาณสี่เมตร ในพื้นราบสี่เมตร แต่ถ้าทางดิ่งลงมาเนี่ยก็อยู่ประมาณสามเมตรกว่า แล้วพูดคุยกันส่งเสียงตอบโต้กันตั้งแต่บ่ายสาม
สาเหตุที่เราไม่สามารถเอาเขาออกมาได้เพราะอะไรครับพี่บิน
โอ้โห สามสิบชั้นถล่มลงมาเนี่ยเหมือนตับมันเรียงกันตับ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 อย่างนี้แล้วเขาอยู่ข้างใต้ อุปสรรคของเราก็คือนั่งร้านไอ้เหล็กนั่งร้านเนี่ยมันเป็นร้อยร้อยอันเต็มไปหมดเลย แล้วตัวเขาโชคดีมาก เหล็กเนี่ยเสียบผ่านตรงนี้ ผ่านตรงนี้ขา ติดกับกำแพง หลังขาโดนหินทับทั้งตัว แต่หัวกับ หัวไหล่กับศีรษะอยู่ในข้างข้างล่างแล้วดินกบหมด เห็นแต่หลังกับขา แล้วเขาทนอยู่ได้ โอ้โห พยายามเอาเขาขึ้นมา เอาขึ้นมาขุดขุด